วันนี้นะครับนำคลิปล่องแพเมืองกาญจนบุรีมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับสำหรับทริปเที่ยวของผมในทริปนี้นะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลย
ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับเข้าสู่กิจกรรมล่องแพเปียกนะครับในรอบ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับกับทางรีสอร์ทนะฮะสำหรับการล่องแพเปียกนะครับจะมีกฎกติกานะครับลูกค้าที่นั่งอยู่ตรงระหว่างรอยต่อของแพนะครับตรงระหว่างรอยต่อของแพนะครับลูกค้าห้ามนำแขนหรือขาลงไปที่ระหว่างรอยต่อของแพนะครับเราอนุญาตให้ลูกค้านะครับห้อยขาได้ซ้ายและขวาของแพเท่านั้นนะครับที่เราไม่ให้ลูกค้านำขาลงไปที่ระหว่างรอยต่อของแพนะครับซึ่งขณะที่แพกำลังล่องอยู่นั้นจะมีการกระทบของตัวแพนะครับลูกค้าอาจจะได้รับอันตรายได้นะครับสองนะครับไม่กระโดดน้ำหรือว่าเกาะตัวแพไปในขณะที่แพกำลังล่องอยู่นะครับเพราะขณะ
ก่อนที่เราจะล่องแพนะครับทุกคนทางรีสอร์ทเองก็จะประกาศแนะนำความปลอดภัยให้กับเรานะครับขอแค่เราทำตามทางรีสอร์ทบอกนะครับก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับผมถือว่ารับ safe ความปลอดภัยได้ดีมากๆเลยนะครับทุกคนข้างแพนะฮะจะมีสกูตเตอร์หรือว่าเจ็ตสกีวิ่งประกบด้านข้างตลอดนะครับสำหรับแพที่ผมไปนะครับ ต้องขอบอกทุกคนก่อนนะครับว่าทริปนี้นะครับค่าตั๋วคนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับที่เราจองไปนะครับแต่บางกลุ่มก็ไปตั๋วคนละ สองพัน นะครับในบัตรราคานี้นะครับก็จะมีห้องพักให้ฟรีเป็นรีสอร์ทนะครับแล้วก็อาหารฟรีมีสวนน้ำให้เล่นที่แพฟรีแล้วก็ล่องแพแบบนี้ฟรีในบัตรราคาใบเดียวกันเลยนะครับทุกคนการล่องแพก็จะเขาก็จะพาล่องอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้าไม่มีฟ้าฝนตกนะครับถ้าในกรณีคลิปนี้นะครับมีฟ้าฝนตกมานะครับก็ทางรีสอร์ทเองก็อาจจะพากลับก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับพอไปถึงจุดสถานที่เล่นทางรีสอร์ทเองก็จะจอดแพให้เราเล่นน้ำที่แม่น้ำหน้าช่วงหน้าเขื่อนศรีนครินทร์นะครับทุกคนเนี่ยนะครับเป็นบรรยากาศช่วงหน้าเขื่อนศรีนครินทร์ที่นี่นะฮะก็จะมีหลายรีสอร์ทนะครับที่ทำเป็นธุรกิจเดียวกันนะฮะแล้วแต่ว่าเราจะไปเลือกไปที่รีสอร์ทไหนนะครับราคาก็ก็น่าจะใกล้เคียงกันหมดนะครับผมเนี่ยนะครับบรรยากาศหน้าเขื่อนช่วงหน้าเขื่อนศรีนครินทร์นะครับทางรีสอร์ทเองก็จะมาจอดแพให้เราลงเล่นน้ำอย่างนี้นะครับทุกคนตอนแรกเราไม่เคยไปใช่ไหมเราก็กังวลว่าน้ำลึกๆน้ำแม่น้ำไม่ใหญ่อย่างนี้มันจะปลอดภัยไหมนะฮะแต่น้ำข้างล่างไหลแรงนะครับทุกคนไหลแรงค่อนค่อนข้างจะแรงก็ว่าได้นะครับจริงๆแล้วก็ปลอดภัยครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีอะไรต้องน่ากังวลครับถ้าชูชีพเราไม่หลุดออกจากตัวก็ก็คงไม่เกิดปัญหาใดๆเลยนะครับถึงแม้ว่าบางทีถ้าเกิดน้ำซัดพาพัดเราไปอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะมีเรือสกูตเตอร์คอยช่วยเหลือเราอีกทีหนึ่งนะครับปลอดภัยแน่นอนครับทุกคนทริปนี้นะครับมาล่องแพที่เมืองกาญให้ทุกคนได้รับชมกันครับคนที่ชอบที่สุดก็คือเด็กๆนั่นเองนะครับทุกคนเด็กๆนี่ชอบมากประทับใจมากเลยนะเด็กๆก่อนจะเปิดเทอมพาเด็กๆน้อยไปเที่ยวนะครับสำหรับทริปนี้ครับหน้าเขื่อนศรีนครินทร์นะครับไปล่องแพเมืองกาญกันนะครับสำหรับรายละเอียดเรื่องที่พักนะครับที่พักที่อยู่ในน้ำน่าจะแพงกว่าที่พักที่อยู่ด้านบนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแบบนอนในน้ำอะไรอย่างนี้ได้เลยแต่ทางทีมงานตัวกับผมเองไม่ได้ชอบนอนในน้ำอย่างนั้นครับเพราะกังวลว่าพายุมาแล้วจะพาเราหนีนะฮะก็คิดกันอย่างนี้นะก็เลยเลือกนอนข้างบนนะครับผมส่วนบัตรราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทรีสอร์ทจะอยู่ข้างบนนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบนอนในน้ำครับก็ขึ้นนอนรีสอร์ทข้างบนก็ได้นะครับผมอย่างเช่นคลิปนี้กับผมเองก็นอนรีสอร์ทด้านบนนะครับผมเพราะว่าไม่มีความมั่นใจกลัวแบบเราเกรงแบบว่าเออเรานอนหลับอยู่เกิดน้ำขึ้นน้ำไหลหลากพายุมาอย่างนี้เราเราจะรู้สึกอะไรไหมอย่างนี้นะครับเกรงในเรื่องความปลอดภัยตรงนั้นวันนี้มานำภาพบรรยากาศเรื่องราวการล่องแพที่เมืองกาญนะล่องแพเปียกให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ